สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะก็ถือได้ว่าเป็นการมาอัปเดตนะคะเกี่ยวกับคิวงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะซึ่งปกตินะคะเราก็มักจะมีการแบบว่าอัปเดตนะคะคิวงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะเรียกได้ว่าแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างแบบว่ารอติดตามนะคะว่าหมอลำเสียงวิหคเนี่ยมีคิวงานที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็แต่ละงานเนี่ยเรียกได้ว่าแฟนๆนะคะก็แบบว่าต่างรอติดตามนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะเท่าที่เราเนี่ยนะคะได้เห็นกันนั่นเองแล้วก็เรียกได้ว่าเดือนกุมภาพันธ์นะคะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่คิวงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยต้องบอกว่าแน่นมากๆเลยนะคะเราเนี่ยก็ได้เห็นกันนะคะเรียกได้ว่าคิวงานเนี่ยแน่นจริงๆแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างรอสนับสนุนนะคะแล้วก็รอติดตามผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะเราก็มักจะมีการมาอัปเดตนะคะคิวงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะแฟนๆก็สามารถติดตามได้นะคะที่แฟนเพจของหมอลำเสียงวิหคนะคะหรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคแต่ละคนก็ได้มีการอัปเดตอยู่แล้วแล้วเราเนี่ยนะคะก็มักจะมีการมาทำคลิปนะคะพูดถึงแบบว่าคิวงานอัปเดตบรรยากาศในงานหรือว่าเรื่องราวต่างๆนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็สำหรับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเป็นวันแห่งความรักนะคะก็คือเป็นวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะครั้งนี้นะคะหมอลำเสียงวิหคก็จัดเต็มความยิ่งใหญ่อลังการความสนุกสนานให้แฟนๆเนี่ยได้มีการรับชมเนี่ยอยู่อย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะโดยทางแฟนเพจของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะก็ได้มีการโพสต์ว่าวันนี้สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกทำการแสดงที่บ้านดอนแคนตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะไม่ได้ไปแสดงไกลที่ไหนเลยก็คืออยู่ที่บ้านดอนแคนนะคะอำเภอกู่แก้วนั่นเองก็คือเป็นที่ทำการของหมอลำเสียงวิหคก็คืออยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าที่กู่แก้วอุดรธานีเนี่ยหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็ไปทำการแสดงนะคะในหลายๆครั้งเลยนะคะรวมทั้งงานในครั้งนี้นะคะเรียกได้ว่าแฟนๆชาวอุดรเนี่ยก็คือแบบว่าน่ารักตลอดเลยนะคะแล้วก็แบบว่าคอยติดตามนะคะคอยมารับชมที่หน้าเวทีหรือว่าจะเป็นบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็น feedback ที่ดีเนี่ยอยู่เรื่อยๆแล้วก็ตลอดนั่นเองนะคะยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจนะคะให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันได้เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะแล้วก็เอามาพูดถึงกันเนี่ยให้ทุกคนนะคะได้ เห็นถึง feedback ในงานบรรยากาศในงานนะคะ รวมทั้งแฟนๆที่แบบว่าอยู่ใกล้เนี่ยก็สามารถซื้อบัตรนะคะ เข้าไปรับชมกันได้นะคะสำหรับงานที่อุดรธานีในครั้งนี้นะคะ ยังไงก็รอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับบอสนกพงศกรยูกิเพ็ญผกาเรียกได้ว่ายูกินะคะเพิ่งหายป่วยเนี่ยเธอนะคะ ก็ลุยงานต่อเลยนั่นเองนะคะแฟนๆก็ได้แต่ส่งกำลังใจนั่นเองนะคะ รวมทั้งส่งกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนแล้วก็ทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะ ครั้งนี้นะคะก็ขอให้คนดูเนี่ยนะคะเยอะๆนะคะได้แต่ว่าวิกแตกคนล้นเลยนะคะ ยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจนะคะ ให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหกกันเนี่ยได้เลยนะคะสำหรับงานที่อำเภอกู่แก้วอุดรธานีในครั้งนี้ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็พูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ